เจ้าจันทร์ผมหอมเจ้าวันนี้ ก้อยฟังเน้อหมู่จุมปี้น้อง จักไขทำนอง เรื่องสาวคนงาม ได้ฮักได้ฮ้างทุกข์โศกติดต๋าม เจ้าจั๋นคนงาม เลี้ยงผมยาววา ผมหอมเจ้านั้นหอมงามนักหนา จะตัดบูชา อินทร์แขวนธาตุเจ้า ขอผาทนา อินทาท่านเจ้า มาเป๋นเก๊าเหง้าปกห่มหัวนาง หื้อลอดหื้อป๊น ตางอ้ายขัดขวาง ลอดแล้วเจ้านาง จักสมปี้อ้าย หากลอดบ่ผด จักลาต๋ายพ่าย ลาจากเจ้าชายขึ้นฟ้าเมืองบน เจ้าก็ขึ้นจ๊างเที่ยวหว่างไพรสน ระเหเววน ข่มหมองใจ๋ไหม้ กอบปายผมงาม ซ้ำวางอกไว้ ขออินทร์เทพไท้ หันใจ๋เต๊อะนา ขอปารมีบุญตี้ฮักษา หื้อป๊นพาลา อธรรมบาปไป แต่บุญบ่สมผมลอดบ่ได้ เจ้าพวงดอกไม้ เหมือนต๋ายวางลง จบเจ้า